โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Itsara Zeevitrao นะครับ นี่คือบราวนี่ พิทบู โชว์หรือแท้ผมก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ตัวนี้เขาเป็นแม่นมนะครับ หรือเนี่ยคือแม่เลี้ยงนั่นเอง ส่วนแม่จริงๆของเขาก็อยู่ที่ช่องคลิปของผมเลยหาดูได้ครับ แม่สำลี ลูกเขาแท้ๆ อันนี้ เป็นลูกของแม่สำลีครับ ไม่ใช่ลูกของบราวนี่นะครับ แต่ว่าบราวนี่นี่ยังเด็กอยู่เลยนะ ยังไม่ใช่แบบเป็นแม่พันธุ์แท้ แม่พันธุ์ โดยของแท้เลย โอ้ย <laughs> เป็นแม่นมแม่เลี้ยงให้เขาก่อนนะ แม่เขาก็ไม่ค่อยให้นม มันไม่ค่อยมีนมด้วยอะแล้วลูกก็ ฟันเขาเริ่มมีนะ แต่ว่าก็ยังต้องดูดนมแม่ก่อน เนาะใช่ไหมบราวนี่ ใช่อ่ะพยักหน้า <laughs> นี่นะครับ นมยังไม่มีเลย ดูทำไมเนี่ยฮะ <laughs> เนี่ยนมเขายังไม่มีเลยนะครับ ยังแบบไม่ได้ขึ้นตั้งเต้าชัดเจนเลยนะ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร เต้าหลอก ดูดหลอกไปก่อน ใช่ปะ ลองอ้อน ไม่รู้นะ ดูดหลอกไปก่อน ดูดหลอกไปก่อน หมาพิทบูนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมเคยเลี้ยงมาแล้วตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ตายแล้วครับ เขามีนิสัยแบบเขาเรียกว่าไง ชอบรักเด็กรัก สัตว์ ที่เป็นลูกอื่นนะครับ อันนี้ก็รักลูกหมา ส่วนตัวที่แล้วนี่ต้อง ขออภัยด้วยครับ ไม่เคยถ่ายลง YouTube มาก่อน หรือถ่ายคลิปวิดีโอมาก่อนนะครับ มันไปเขาเรียกไง เขารักลูกแมวครับ เขารักลูกแมวทีนี้แบบเขาเรียกไง ไปขโมยลูกแมวมา ลูกแมวมาเลี้ยง แต่ก็ยังว่าแหละครับ หมากับแมวอยู่ไม่ได้ ลูกแมวตอนนั้นก็ มองเทงเดสมอลไป อันเนาะ นี่ยังเป็นแม่นมอยู่ นี่ ฝากติดตามน้องบราวนี่ด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ โอเคครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องผมก็คนติดตามน้อยมาก อยากให้มีเยอะจังเลย โอเคครับ สวัสดีครับ ลาหน่อย บราวนี่ บราวนี่ ลาหน่อย <laughs> บาย